สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาเบิ่งกันทีมงานกินอันผักเผ็ดพังพอนกับอันเหล้าขาวพี่น้องเรื่องกุกเอแล้วกำลังซิม
ตีตัวน้ำเลี้ยง
โอ้ยมาแล้วได้เปิดฝาอู้
ก็กินเรากันเนี่ยสีเขาไม่รอกัน
เป็นไดรสชาติ
เยี่ยม
สุดยอดเลยแต่
ขาดพริกไทยนะพี่วันนะครับ
จับมันอ่อนอยู่เดียว
ทีมงานแต่ละคนพี่น้องเอ้ย
จะลดไหนเลยเหรอ
หน้าตามีแต่โหดโหดนี่พานเอ็มเป็นไดพานเอ็มแซ่บบ่
ไปเนี่ย
เออใครเนี่ยดีก็ไม่ดีดปากบ่เออ
เด็ดต่ออยู่
เออ
ลุงหล่อไปไหน
กินได้มันต้อง
เดี๋ยวก็สาย
ไปไหน
แปลวกับซ้าย
เนาะมัน19 บาทหรือ9 บาท
19 บาท
9 บาทบาท19 บาทคือห่วยวะไอ้วัดไอ้วัด
มาเป็น
ลูกคือเผาอ่ะ
อันนี้อีหยังนี่สมพักกับลูกโดดเออ
เออบักแขนน้ำเอ็ม
ปลาเข็นก็ไม่ได้เอามาใส่
บักความนี่
เงินแบ่งร้อยนะ
มันเสียง
ไปตะหมักหลาย
มันเสียงไว้พุ่นแล้วเน็บแอลมันพุ่นแล้วมื้อนั้น
มันจับมือไว้อย่าง
ก็ด่าเอ้ยหน้าตามีแต่โหดโหด
อย่างเงี้ยย่ำคือพิมพ์มาใหม่จะว่าเจ้าจังมือใครใส่
อีหยังอะ
พิมพ์โทรศัพท์
โอ้อันนั้นน่ะ
ไม่ได้เนื่องจากคุณมียอดเงินเหลือไม่พออันนั้นต้อง19 บาทเจ้ามันเติมไหม
มันต้องกดไปหาเขาก่อน
โมเล่นเลยเปิดให้มันมีเงินได้เห็นมั้ย
นี่มันเปิดซิมเปิดไม้มันต่อเขา
เปิดเล่นเปิดเล่นเลยให้มันเงินเหมือนกันค่อยมาเติมแล้วค่อยสมัครได้
เติมมันมาได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาเติมแบบ
กินผัดพังพรแก้มเรา วงนี้เด้เบิ่งวงนี้ก็คือกันโอ้ทั้งเบาโทรศัพท์ทั้งกินพี่น้องเอ้ยไม่ยังสิกินบ่ได้
ไม่ได้มันอ้วนแล้ว
มันอ้วน กินบ่ได้ตรงมันอ้วนนี่ล่ะ
กินไม่ได้หรอก
เข้าบ้านเหรอ
ซักแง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 ต้องหนีเลยถอยรถได้ว่ากันเนี่ย
ถอยออกคุณไปเลยไปเลย
อ้วนตอนนี้คือหวานขอซิมน้ำแน่เฮ้ย
ซักแงแงแงต้องหนีมันมาแล้วเลยจิ้มกับจิ้มเลย
ที่
รถเขาเองมันจะได้เร็วอยู่
ตรงห้อนไอ้วัดตรงห้อนด้วย
ขานเห็ด
กินจนฟ้อน
จนฟ้อนจนฟ้อน
อันต้น
ขอซิมก่อนขอซิมก่อน
ไข่สำเร็จ
มันมีแต่
ยับเลยเดี๋ยวเก้าอี้เนี่ยเกตาทางสิซิมเนี่ยแม่
ตรงห้อนไหนเด้อ
ได้ได้ได้พี่แกงมดยังมดพวกยัง
แล้ว
ทำไหม
มดยัง
ทำไหมไข่เต็มห้องเลยเนี่ย
อร่อยเลยพี่น้องครั้งแรกในชีวิต
ใหญ่ว่าโตมาขึ้นอีก
รสชาติเหมือนมันหนู
ทำไมกิน
กันแต่ว่าแซ่บกว่ามือนั่นอีก
ว่าน้ำหนักมันจืดมันจะ
เขียมันบ่สุกความ
ไม่บ่เคยกินบัดบอกว่ามันคือเอานั่นไปกินคือว่าบ่เคยกิน
บัวค่ะ
กัดมือได้ละ
ครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
ครับอยู่
ตา
แซ่บ
เขาเลี้ยง
เล็กหน่อยบ่รู้เลี้ยงแล้วมันกัดมือใหญ่
ของแท้คุณไข่เนี่ย
ไปไหน
พอมันขมเนาะแต่จะไม่พาไปนี่
ยายนั่งกินบ่อยๆเลยแล้วบอกว่าหนี
ตลาดเนี่ย
เออถ่ายซื้อน้ำโค้กมาให้เปียมตะขวดอะเด้อ
เขาจะไปไหนเขาจะมาหาหนัง
โอ้ยออกจากวงนั้นมาวงนี้พะนะ
หาหนังมันเนี่ย
หนังมันแสบ
บอกวิธีเขาจุน
เออเนี่ยไหนดู
เจ้าของคือมึง
มันอยู่เปียกอยู่ปลาพุ่น
วิธีท
ฮะเออว่ะกุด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 
บ่ต้องพอไปซื้อได้เฮ็ดเอง โดน
อ้าว
โดนต้องพอไปซื้อได้เฮ็ดเอง
ำเขาทุบเขาทุบ
อันนี้บ่ต้องทุบมันแตก
มันเสียดิ
ไอ้ตัวบ่ตัวน้ำหัวไม่เฮ็ดเองว่า
อร่อยไหมคะ
เนี่ย
มันเหลือไปเงินเหรียญแล้วของ
กัดมือดอกมันแย่มือแม่งปากมันนั่นน่ะ
ลูกปากเจ้าถึงมึง
อยากลองของติ
เนี่ย
ทั้งนั้นได้เตาพี่น้องทั้งนั้นได้เตา
เป็นแม่เต้าแม่เต้ากับแม่ไอ้ปูมันอยู่
มาเด้อเส เส ผัดพังพรเสเอ้ยเส กับเตา
มันไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย
ว่า
เราสิเฮียได้อายุเนี่ยทั้งเนี่ยมันตะแคงอยู่เนี่ย จับไปป่ะ
เรียกมาเปล่าเนาะ
เดี๋ยวเด็กหน่อยตำเฮียเด้อ
ใครใช่แล้วไหม
ใครบ่เดี๋ยว
เติมเงิน
มึงหาตกปาก
โอ้ลิลลี่สัตว์อร่อยไหมลิลลี่ เอออร่อยลิลลี่อร่อยเลย
ตัดนิ้วไว้ให้หั่นแหละ
ปวดอ่ะ
ไม่ได้เรียกเต่าอะไรแม่
เต่าไม่รู้แม่ก็ไม่รู้ว่าเต่าอะไร เต่าเพก ผัดเผ็ดพังพรแกมเหล่าขาวพี่น้อง ชีวิตบ้านๆชีวิตบ้านนอกเขามีจังซี่ล่ะมันมีอาหารแปลกๆมานี่มาซุ่มนุ่มกันโลดโอ้นี่เตะพังพรหน่อยตัวหนึงนี่เตะ
ใส่รอบ
พังพรหน่อยตัวหนึงเตะเนี่ย
ให้หน่อย
เออ ไปหยาแล้วไปประชุมอยู่
อยู่ที่ไหน
ไปไงผมไปไงบ้านเราไปใส่อีหลอ อีหลอเราไปใส่อีหลอ
นี่หลบลูก
คือว่าเห็นไปไงบ้านหลายตัว
เขาเอาไปแล้วเด็กเมื่อคืนเนี่ย
กูได้ไป
ชูเด็ ชูเอาได้ไปเฮ็ดกินหัน
บ่ได้เกี่ยวกับพยาบาลเด้อมึงขึ้นไปแตวเด้อ
เนี่ย เต้านะ
ไม่เอาไปอย่างพยาบาลน่ะคือว่าหลายตัว
บักอันอีโอมันจะเอาไปปล่อย
โอ้ย
มือหวยเลขออกมืออื่นมันจะไปเอาเลข
เอาไปปล่อยหม่องใดดินะ
จักเดี๋ยว
เห็นมานี่กิน
วันนี้ตัวมาก็เต่านาเลย
มันหกตัวเห็น
ใจกูอีก
มันเหยียบเหยียบ
มันแบนเนาะมันแบนเนาะ
มันเหยียบโดนเหยียบ
เพราะว่าตัวมันขึ้นมันกำลังไข่แก่มันยังอยู่นะมันอาจจะไข่แล้วนะ
เพราะว่า
เริ่มไข่แล้ว
ไม่ใช่ ปิงเต่า ปิงเต่าปิงปูนะ
พี่น้อง
มันมีทุกตัวเลยเต่า
กินกันมุบมับมุบมับแซ่บหลายอาหารป่าได้อาหารป่ามา
เต่าเพชรมันไม่ลงหน้าไม่ใช่เนี่ยมันอยู่ในป่าเลยนะ
ชุมนุมกินกัน
เขาเนาะ
ภูเขา
เป็นตาแซ่บเพื่ออย่างนี้แต่ละคนกินมือมับมือมับอยู่
อ๋อคนไทย
คนถ่ายซิมแล้ว3 4 5คำแล้ว
ไม่ซิมให้กิน
กันนะ
ให้กินแต่ กินแล้ว
เดี๋ยวเราไปจับตาลแซ่บ
แซ่บอยู่ครั้งแรกในชีวิตที่กินล่ะ
เดี๋ยวพอถือกับเมียเดียวเลยเดี๋ยว
เตรียมอาบน้ำไป
แต่ว่าอยู่มาเลี้ยหลายหลายเนี่ยเตางับจังเดี๋ยวนะใส่เบ็ดเครื่องแบบใส่เบ็ด เพราะกันกินเตาแล้วว่าในแตกกัน
ไม่ได้เกี่ยวมั้ง
เกี่ยวกัน
เกี่ยวอยู่แต่
เป็นผัดต้มมีหนู
เขาก็บ่ต้องถือตัว
ไปเก็บไป ไปกินผู้เดียว
ปฏิโต
เอาแล้วมันแตกกัน
โอ้อันนั้นเบาเลี้ยงอันนี้มางับอันนี้มันมางับอันนี้เขาเลี้ยงงับ
ทำเป็นงั้นเหรอออกจากนอกบ้านไป
อะไร
มากินเตา
กินเต่า
ก็ไปกิน
บ่ต้องถือตัวเสยกินแล้วก็เสยบ่ต้องเว้าตัว
เอาเขามาบ่ปากไอ้คนอื่นน่ะปาก
กินอิ่มแล้วก็แล้วนะ
เขาอิ่มแล้วก็
เขาบ่ต้องถือ
ก็สิปากเนี่ยซื้อเราไม่หลายบัดนี้วะก็จะเข้ากวางเต้าแล้วเนี่ยโจเจกันแล้ว
เออ
ถูกตายบ่ยังหรอก
มันก็เลยผิดกันเลยติเป็นบ่บัดเนี่ย
ถือว่าเป็นน้ำเต้า
เออ
จะไปโทษเต่าเถอะเนี่ย
เจ้าของบ่ดีเองไปโทษเต้าเสยแต่ เออ ทางผู้ก็กินอยู่มับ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 อยู่พุ่นน่ะ
โอ้น้องไผ่แล้วโอ้เสียมาโอ้เสียมาแล้วคุณอ่ะ
ลูกกันดู
คุณห่วงเสียที่รถมาแล้ว
ขอบคุณดูจังได๋เจ๊ไปบอกเขาสึก ปฏิเสธ
เขาอะไรเนี่ย
เขาเส้นเขาลัง
เขาไหน
เขาหลักก็ดีแหละ
เขานี่แหละไม่มีดอก
เนี่ยมึงเจ้ารถไปขึ้นเขาแต่เขาจับผมโทรมาหาเจ้าจะไปประกันผมเลย
บ่เหลือบ่ประกันหรอกผมมีเงินเนาะ
เขาไหน
ว่ามันเอาเงิน
แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว อ่ะ <coughs> ขอตัวซิมน้ำเพิ่นก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาด้วยจ้า ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า